สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับไก่ที่ช่องไก่พาเลาะ มื้อนี้ไก่สิพาเพื่อนๆ มาปั่นน้ำผลไม้ยี่ห้อติ่งฟงนะจ้า แก้วขนาด 22 ออนซ์จ้า อันนี้เป็นสูตรที่ไก่ใช้กับร้านของไก่เด้อจ้า ไก่ก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆ ที่อยากเปิดร้านใหม่ หาสูตรบ่ทันพ้อ ก็ลองเอาสูตรไก่ไปลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า สำหรับน้ำผลไม้ที่ขายดีในร้านไก่ก็จะมีน้ำแอปเปิ้ล น้ำลิ้นจี่ แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่จ้า ยี่ห้อติ่งฟงหมดแล้วจ้า สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็จะมี น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งจ้า แล้วก็แก้วสำหรับชงจ้า มีบอกปริมาณนะจ้า แล้วก็แก้วน้อยนะจ้า สำหรับตวงนมแล้วก็น้ำเชื่อมจ้า ช้อน นมข้นหวานจ้า ใส่ขวดบีบไว้จ้า ครีมเทียมจ้า แล้วก็นมจืดคาร์เนชั่นจ้า แล้วก็ไข่มุกจ้า ขาดบ่ได้เลยจ้า เพราะว่าเด็กน้อยมักกินจ้า แล้วก็น้ำร้อนจ้า ใช้สำหรับละลายผงต่างๆ จ้า แล้วก็เครื่องปั่นจ้า อันดับแรกไก่ก็เตรียมแก้ว ตักครีมเทียมใส่ 2 ช้อนนะจ้า แล้วก็ละลายน้ำร้อนจ้า ประมาณ 50 ml จ้า คนให้ครีมเทียมละลายก่อนนะจ้า แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะจ้า สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ไก่ใส่น้ำเชื่อมนะจ้า ใส่น้ำเชื่อมแทนน้ำตาล คันเพื่อนๆ มีน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะจ้า สูตรนี้ไก่ก็ใส่น้ำเชื่อมประมาณ 15 ml จ้า เพราะว่าน้ำผลไม้ติ่งฟงนี่มันหวานอยู่แล้วจ้า ไก่ก็สิบ่ใส่น้ำเชื่อมหลายนะจ้า แล้วก็ใส่นมข้นหวาน สำหรับนมข้นหวานนี่ไก่ก็ใส่ขวดบีบไว้แล้วจ้า ซื้อแบบเป็นถุงใหญ่ๆนะจ้า ใส่นมข้นหวานประมาณ 20 ml จ้า เอาช้อนขวดนมข้นหวานลงนะจ้า เพราะว่านมข้นหวานมันจะติดอยู่ก้นแก้ว จะได้น้ำปั่นที่มีความเข้มข้นนะจ้า แล้วก็ใส่นมข้นจืดประมาณ 45 ml จ้า นมข้นจืดสิให้ความมันให้กับน้ำปั่นที่เราปั่นนะจ้า เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้มันละลายเข้ากันนะจ้า แล้วก็เราก็เตรียมน้ำผลไม้ที่เราสิปั่น มื้อนี้ไก่สิสาธิตการปั่นน้ำสตรอเบอรี่ให้กับเพื่อนๆนะจ้า ไก่ก็สิใส่น้ำสตรอเบอรี่ยี่ห้อติ่งฟงประมาณ 30 ml นะจ้า สำหรับน้ำผลไม้นี่ไก่ก็ตักไว้แยกกับนมนะจ้า เพราะว่าคันเทใส่นมที่เราชงเมื่อกี้นี่จ้า สิเฮ็ดให้น้ำผลไม้จับตัวกันกับนมจ้า เวลาเทใส่ในแก้วถังปั่นนี่ มันสิเทยากจ้า ก็เลยต้องแยกกันนะจ้า ไก่ก็เตรียมเครื่องปั่นไว้แล้ว แล้วก็เตรียมแก้ว แก้วขนาด 22 ออนซ์นะจ้า ใส่น้ำแข็ง สำหรับน้ำแข็งที่ไก่ใส่นี่ก็สิเป็นน้ำแข็งบดเด้อจ้า จะได้ปั่นได้ง่ายจ้า แล้วก็เครื่องปั่นของเราสิได้บ่ได้เฮ็ดงานหนักเกินไปจ้า แล้วก็เทน้ำสตรอเบอรี่ลงเครื่องปั่นเลยจ้า แล้วก็เทนมที่เราผสมไว้ลงเครื่องปั่นเลยจ้า หลังจากนั้นก็ตักไข่มุกใส่ในแก้วนะจ้า สำหรับไข่มุกนี่ก็เป็นไข่มุกที่ไก่ต้ม คันเพื่อนๆ อยากรู้สูตรวิธีการต้มไข่มุกก็เบิ่งย้อนหลังได้เด้อจ้า ไก่ก็ลงคลิปไว้ให้แล้วละจ้า สำหรับน้ำผลไม้แต่ละทุกๆ อย่าง บ่ว่าสิเป็นน้ำแอปเปิล หรือว่าน้ำลิ้นจี่ หรือว่าน้ำสตรอเบอรี่ ไก่ก็ใช้ปั่นปริมาณเท่าๆ กันนะจ้า วันนี้ไก่ก็มาฝากเพื่อนๆ กันนะจ้า สำหรับคนที่อยากเปิดร้านใหม่ หรือว่าหาสูตรบ่ทันพ้อก็ลองเอาสูตรไก่ลองไปใช้เบิ่งนะจ้า หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อนจ้า จั่งมาพ้อกันคลิปหน้านะจ้า ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม แล้วก็ซับสไครบ์ให้ไก่แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า